สวัสดีครับคุณผู้ชม มาอีกแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของน้องกีต้าร์นิภาพรแชมป์จากดวลเพลงชิงทุน ที่ตอนนี้ก้าวสู่แชมป์ในสมัยที่ 93 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสะสมเงินรางวัลในรายการมากกว่า 1,410,000 บาทนะครับ และที่ผ่านมาน้องกีต้าร์ได้ร้องเพลง เปิดหมวกที่ผ่านมาในวันที่ 17 กรกฎาคม ถือว่าเป็นงานดีๆ ที่มอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และในงานล่าสุดที่น้องกีต้าร์ได้โพสต์คิวงาน อีกงานที่จะไปแสดงในงานวิถีทัศน์ วัฒนธรรม ที่มิวเซียมสยามกรุงเทพมหานคร ในเวลา 18:30 น.ถึง 19 นาฬิกานะครับ และงานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม ปี 2566 ณ ลานสนามหญ้ามิวเซียมสยาม เขตพระนคร ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ชมกับความสุขความบันเทิงใจ ที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้เข้าถึงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศิลปวัฒนธรรม มากยิ่งขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม อันเป็นเสน่ห์ของความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม ที่ดึงดูดผู้เข้ามามากมาย ให้เข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาเรียนรู้ มีชุมชนที่สืบทอดมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือ ศิลปะการแสดง อาหารการกิน เป็นต้นนะครับ และที่สำคัญน้องกีต้าร์ได้ร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ FC ของน้องกีต้าร์ห้ามพลาดเลยทีเดียว และถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานที่น้องกีต้าร์ได้ไปนะครับ เจอกับน้องกีต้าร์ในวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม ปี 2566 นะครับ ไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆนะครับ และ FC ตัวจริง ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ไปให้กำลังใจศิลปินกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ